ผมคิดว่านักข่าวขาดไปข้อหนึ่งที่ไม่ได้ถามคือ
มาแล้วนะ ฮะ
คุณมา เอ่อ ช่วงชิงตำแหน่งของพลังประชารัฐเขาอะ
อืม
คุณเป็นหัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติแล้วคุณมาเอาตำแหน่งที่มันเป็นของ มันควรจะเป็นของพลังประชารัฐเขาอะ
เขาไม่คิดอย่างนี้ไงเขาคิดว่ามันเป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งในส่วนตัวโควต้าของประยุทธ์จันทร์โอชา
โควต้าประยุทธ์มันมาจากไหนอะ มันมาจากสองร้อยห้าสิบสว
อืม
ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่เขาคิดแบบนี้
เขาคิดอย่างนี้คือเขาไม่ได้อาศัยสสพลังประชารัฐ
อืมอืม
ไอ้พวกอะไรพวก เลวลากอะไรพวกนี้ที่แบบไปกวาดต้อนมาเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญในการสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายกเลยสองร้อยห้าสิบสวต่างหาก
อืม ครับ
ค่ะที่ผ่านมาคือถ้านับโควต้าแล้วถ้าเขาเอาโควต้าสองร้อยห้าสิบคนมาคิดนะ
ครับ อืม
สองร้อยห้าสิบสวมาคิดเนี่ยเขาแบ่งโควต้าให้พลังประชารัฐนี่ก็ถือว่ามากแล้ว
เออ
อ่าที่
เมื่อวานเพิ่งลาออกจากที่ปรึกษา
อ่าได้ได้เติบโตในหน้าที่คือคืออย่างนี้
ในเวลาที่เหลืออีกสองเดือน
ผม ผมไม่แน่ใจว่าตำแหน่งไหนมันใหญ่กว่ากันตกลงที่ปรึกษากับเลขาเนี่ยมันพอกันใช่ไหมคือโดย
วิเลขาเลขาในทางปฏิบัติแล้ว
คุ
คือ
ชัดเจนกว่า
อ่า
คือในทาง
ตำแหน่ง
ชัดเจน
เลขาเนี่ยมันต้องผ่านครม.นะฮะ
อ๋อ
อันนี้ต้องผ่านที่ประชุมครม.มีมติ
โอเค
ที่ปรึกษาอันนั้นเนี่ยเอ่อ เข้าใจว่า ตั้งตั้ง
ลอยลอย
มันลอยๆอยู่
ลอยๆ
ลอยลอยเลขาเนี่ยนำเข้าวาระจะประชุมเรื่องอะไรเนี่ยต้องผ่านเลขา
ต้องผ่านเลขาเรื่องใหญ่ๆจะจะเสนอบิ๊กตู่เนี่ยต้อง
อ่ะไม่
ต้องผ่าน
วิ่งผ่าน
ไม่ไม่อัน
เลขา
พีรพันธ์
นั้นเลขาครม.แต่เลขาธิการนายกคือเลขานายก
เลขานายกก็ก็ป้อนให้กับเลขาครม.อีกทีหนึ่ง
อ่า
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 ตกลงแล้วตำแหน่งในวันนี้ซึ่ง เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวสารการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะได้ยิน ความสำคัญของตำแหน่งนี้ในช่วงการตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วนายกก็จะให้คนที่ไว้วางใจเป็นเลขา
ฮะ
แต่ว่าคุณไม่ค่อยได้ยินข่าวประเภทนี้ซึ่งมาตอนท้ายในช่วงขาลง <laughs> ก่อนรัฐบาลจะไป
แล้ววาระกำลังจะไปอีกสองเดือน
อ่า
แล้วแล้วตัวเองก็
ตั้งเลขา
ตั้งหัวหน้าพรรคที่ตัวเองจะไปเนี่ย
อ่า
มาเป็นนายก
ฮะ
ก็เป็นเลขา
ใช่ไหมฮะ
ที่ไม่มีพรรคไม่มีสสอยู่ในสภา
เออเป็นพรรคที่ไม่มีสสอยู่ในสภาใช่ไหมแล้ว
เป็นพรรคใหม่ พรรคใหม่ของตัวเอง
เออพรรคของตัวเองตั้งเพื่อปูทางให้ตัวเองหา
อ่า
ฮะ
เสียง
โคตรโคตรนะ
แต่ตั้งเลขาก่อนเลือกตั้งไงอันนี้ไม่ได้ตั้งหลังเลือกตั้งตั้งก่อนเลือกตั้ง
ไม่คือความจริงเนี่ยถามว่า ถามว่าคุณตั้งเลขามาจากพรรคพลังประชารัฐได้ไหมก็ตั้งได้ไง แต่คือประเด็นก็คือว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าประยุทธ์เนี่ย ไม่แยแสมารยาททางการเมืองแบบปกติ
ไม่มี
ของของรัฐบาลปกติที่มาจากการเลือกตั้งใช่ป่ะ
อืม อืม
เขาจะตั้งรัฐมนตรีเขาก็ตั้งจากพรรคที่พรรคของตัวเองที่แบบว่าพรรคที่สนับสนุนตัวเองเป็นนายกอ่ะ
ครับ
เขาก็ต้องแบบคล้ายๆว่าพรรคพรรคไหนที่ค้ำตัวเองอ่ะพลังประชารัฐเป็นคนเสนอชื่อประยุทธ์เป็นนายก
อืม ฮะ
แต่ได้รัฐมนตรีน้อยกว่าเพื่อน
ใช่ที่
อ่า
โดยโควต้ารัฐมนตรีก็น้อยกว่าเพื่อนเพราะไปเอาไปให้อนุพงศ์เอาไปให้ใครเต็มไปหมดอ่ะ
ผ่านมา คุณไม่แคร์เลย แล้วแถมซ้ำ
คือ
ยอมว่างสองตำแหน่งไม่ตั้งให้อ่ะ
เออว่างสองหน่อยไม่ตั้งเป็นปีเพราะตั้งอีกที
เป็นปีอ่ะ
ว่างไปงั้นงั้น
เอาธนกร
ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะคือมันเป็นที่ถีมาอะไรก็ไม่รู้คุณคุณเกลียดอะไรพรรคนี้ที่เขาเสนอชื่อคุณเหรอ
อ่า คือมันมันมันหรือ เว้น
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเออพอถึงเวลาที่จะลงเลือกตั้งใหม่
เว้นว่างไว้เฉย
เอาพรรคที่ตัวเองจะย้ายไปใหม่ พรรคตัวเองจะย้ายไปใหม่เนี่ยมาเป็นเลขาธิการนายก
อืม อืม
ปูทางให้ตัวเอง
ฮะ
อันนี้คือในทางการเมืองเนี่ยผมถามว่าเฮ้ยไอ้สสพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
ที่มาสนับสนุนเป็นนายกเนี่ยมันไม่มีราคาเลยนะ
อ่า
คือมันมันมัน มันไม่มีหัวเลยอ่ะมันไม่เห็นหัวเลยอ่ะ
อ่า คน
คือมันคล้ายๆกับว่ามันไร้ค่าไอ้พวกส
คนก็เลย แต่ว่า
ใช่แล้วแล้วคือตัวพลังประชารัฐเองควรจะต้องสำนึกว่าเขาทำกับคุณแบบนี้
สที่มันสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายกอ่ะ
อ่า
เนี่ยถ้าคุณ ไม่หยิ่งในศักดิ์ศรีนี่ก็อย่าไปเลือกเลยพรรคนี้
ครับ ครับ ก็พลังประชารัฐเขาชูพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวหลักๆแล้วล่ะ
ก็
นะ
เพิ่ง เพิ่งจะชู
อ่า
คือ
ใน
ที่ผ่านมาก็ ใครเป็นคนสนับสนุนพรรค พลังประชารัฐสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายก แต่ประยุทธ์ไม่เคยแยแสพลังประชารัฐ สามปีกว่าหรือตั้งแต่ก่อตั้งสี่ปีใครเป็นคนเอ่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงประยุทธ์ประวิตรประยุทธ์ไม่เคยแยแส
อืม
ใช่ป่ะประยุทธ์เป็นคนดีที่ลอยตัวอยู่
อืม
อะไรเงี้ย
อยู่เหนือการเมือง
เออ
ฮะฮะ
แล้วไม่ไม่พอไงพี่มันปัญหาคือไม่แยแสไม่พอมันเคี่ยนตีก็ไม่ว่าด้วย
แล้วยิ่งตอนท้ายเหยียบ เหยียบหัวด้วยการเอาพีระพันธุ์มาตั้ง
เหยียบหัวด้วย เออ
อ่า
ตั้งพีระพันธุ์มาเป็นเลขา
อ่า
เออ
ถุยน้ำลายใส่อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าไปขนาดนั้น
มันอารมณ์นั้นเลยอ่ะมันเหมือนกับว่าโหนี่เป็นแบบ
มันซาดิสไปหน่อย
คือ
ครับ
ทาสในเรือนเบี้ย
นักการเมืองชั่ว นักการเมืองประเภทแบบมึงไร้ราคานักการเมืองพวกมึงแบบ
เออ เออ
มารับใช้
เลิกคบ
ต้องอยู่กันอย่างเงี้ยไง
จริงๆพลังประชารัฐต้องเลิกคบบิ๊กตู่
เอาเขาก็ย้ายตามกันไปนี่
ไม่ใช่ในฐานะนายเลิก
อ่าแต่เป็นทาสในเรือนเบี้ยมัน
ในฐานะเพื่อนกันด้วยก็เลิกคบ
อ่าเป็นทาสในเรือนเบี้ยเลิกคบนายไม่ได้คราวนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยคนไปถามคุณพีระพันธุ์ว่ารู้สึกอย่างไรคนวิพากษ์วิจารณ์ เอาเอาคุณพีรพันธ์
ไม่มีใครที่ไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ คนที่อยากวิพากษ์วิจารณ์เขาก็หาเรื่องได้ผมไม่สะทกสะท้าน
อ่า
ทุกอย่างอยู่ที่เราคนจะวิจารณ์ก็หาเรื่องวิจารณ์อยู่ที่เราทำตัวให้ดี
โอ้ยเขาใช้คำว่าไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น
โอ้โห
ประเด็นคือเนี่ยถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์นี่ก็เราถามว่าแล้วเราถามว่าพีระพันธุ์มีส่วนอะไรที่ทำให้ประยุทธ์เป็นนายก
อ่านั่นคือเหตุที่คนวิจารณ์
เป่านกหวีดเหรอ แค่ตอนเป่านกหวีด
อืมอืมอืม
ใช่แต่ว่าบทบาทนั้นก็ไม่ใช่ของพีระพันธุ์อยู่ดี
เออ
ในขณะเดียวกันคุณพีระพันธุ์เขาตอบนะฮะอ่า
นักข่าวถามว่าการวิจารณ์นั้นเป็นเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองกับการเลือกตั้ง พีระพันธุ์แต่ว่าผมถามหน่อยในอดีตในสมัยรัฐบาลเลือกตั้งปกติเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็มาจากพรรคการเมืองแล้วทำไมถึงไม่วิพากษ์วิจารณ์ ถ้าผมเป็นเพียงเลขาธิการนายกแล้วบอกได้เปรียบเนี่ยเสียเปรียบคนที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบยิ่งกว่าผมหรือ
อืมอ่า
ก็เป็นไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันไป
ครับ เขาบอกว่าอยากให้มองอีกมุมหนึ่งคุณพีระพันธุ์ก็บอกว่าที่ผ่านมาตนทำงานหลายอย่างให้กับนายกซึ่งก็ทำได้ทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยท่านอาจจะต้องการคนซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วทำไมจึงไม่มองเรื่องของงานตนไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้คนอยากวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามสบาย
ใครจะมองอย่างไรก็ปล่อยเขาไป
นะ
ไปห้ามไม่ได้มันอยู่ที่เราเนี่ย
อืม
เออที่มาที่ไปของการเป็นเลขาธิการนายก พีระพันธุ์บอกว่าผมไม่มีหน้าที่ถามได้รับการติดต่อมาทำหน้าที่นี้ผมไม่มีหน้าที่ถามมีหน้าที่ทำงานเมื่อผู้บังคับบัญชาบอกให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ผมก็มา
อืม
สำหรับผมตำแหน่งเลขาธิการนายกไม่ได้ต่างจากที่ทำทุกวันนี้ไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แน่
อืม
เมื่อ ถามว่าคนทั่วไปมาบอกว่านี่คือตำแหน่งนายกน้อย พีระพันธุ์บอกว่าผมไม่ได้เป็นนายกผมอดีตก็เป็นรัฐมนตรีวันนี้เป็นที่ปรึกษานายกวันหน้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมคือนายพีระพันธุ์เป็นใครเป็นอะไรผมไม่สนใจมันคือหัวโขน เอองั้นก็ออกไปสิครับ
ขณะเดียวกันนะครับส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติเองก็มีการเคลื่อนไหวนะครับรายงานข่าวในกรุงเทพธุรกิจออนไลน์เขาบอกว่าจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยที่จะเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ซูเปอร์บอร์ด
โอ้
โอ้โหซูเปอร์บอร์ด
มัน มันใหญ่มันเป็นพรรคใหญ่ขนาดที่มันต้องมี super board เลยเหรอ
ต้องมีซูเปอร์บอร์ดมันใหญ่มาก
เขาวางไว้วางไว้แบบ
เพราะพรรคนี้มันใหญ่ขนาดที่ต้องมีซูเปอร์บอร์ดคือแล้ว
ใหญ่กว่าภูมิใจไทยใช่ป่ะเนี่ย
อ่าใหญ่กว่าหมดเลยสสสักยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย
ก็รวมรวมบอร์ดชุดต่างๆเนี่ยเผลอๆมากกว่าจำนวนสสอะ
คือแล้วแล้วบอร์ดชุดเนี้ยคนที่เป็นประธานเนี่ยคือพนักท่านนายกฮะ
อืม
นี่
ตามข่าวว่าอย่างนั้น
แล้วพีระ
แล้วก็มีพีระพันธุ์มีเอกนัฏพร้อมพันธุ์เลขาธิการพรรค
ระดับเอกเอกนัฏพีระพันธุ์เนี่ยร่วมซูเปอร์บอร์ดด้วย
ฮะ
แล้วก็มีคุณสุชาติชมกลิ่น
จะอยู่ในซุปเปอร์บอร์ด
บอร์ดธรรมดามันก็มีอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
บิ๊กเนมคนไหนเข้ามาก็จะเป็น super board คืออันนี้เขา
ไอ้บอร์ดธรรมดา
แก้ปัญหาใช่ป่ะ คือคือไม่ได้จะได้ไม่ต้องมาแย่งตำแหน่งหัวหน้ากันเลขากันใช่ป่ะ
ใช่ผมคิดว่าข่าวเนี้ยมันมีนัยสำคัญว่าก็คือคุณสุชาติเนี่ยจะถูกโดนโยนไปอยู่ในซุปเปอร์บอร์ดจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในเรื่องของเลขาธิการพรรคจัดคนวาง
อ๋อ
อ่าแล้วซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยก็กดดันกลับไปว่าก็ให้ให้เลขาธิการพรรคคือคุณเอกนัฏเนี่ยไปวางโครงสร้างพรรคมาใหม่
อ่า
อ่ามันมีพูดง่ายๆว่ามันเห็นร่องรอยการแย่งชิงกันอยู่ ในการจัดสรรหรือมีบทบาทในพรรคระหว่างสุชาติกับ
คือ โดยกฎหมายพรรคการเมืองอ่ะคนที่มันจะเซ็นชื่อส่งผู้สมัครอ่ะมันคือหัวหน้าพรรค
เอกนัฏ ครับ
อืมก็คือพีระพันธุ์นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นนี่อำนาจมันอยู่ตรงนั้น
ฮะ
ครับครับในขณะเดียวกันนะ
ทีนี้กับแล้วคุณสุชาติล่ะเข้าไปแล้วจะทำไงได้
ก็ช่วยเอาคนที่เป็นสส
ตอนนี้เห็นว่าพื้นที่ตัวเองพื้นที่ของตัวเองที่จะส่งคนได้มีแค่สามเองนอกนั้นไปทับซ้อนคนอื่นหมดเลย
อ่า แล้วแล้วพลังประชารัฐเขามี
แล้ว
คนซึ่งจะแข่งกับคุณสุชาติด้วยไหม
คุณสุชาตินี่ก็กลับพลังประชารัฐไม่ได้นะ
กลับไม่ได้แล้วประกาศไว้อย่างนั้นแล้ว
ดูท่าจะกลับไม่ได้แล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวนะในพื้นที่ของคุณสุชาติเนี่ยพลังประชารัฐเขาส่งใครอ่ะมันเป็นมันเป็นขั้วไหนหมายความว่า
ประกาศไว้อย่างนั้นแล้ว ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะแต่มันมีข่าวนี่คุณอิทธิพลโผล่มาอีกว่าไม่แน่ใจว่าจะ
จะกลับ
อ๋อ
มาเพื่อไทยหรือเปล่า
อืม ฮะ
มันก็เหมือนกับว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็อาจจะกลับไปพลังประชารัฐคือคือกลายเป็นกลับไปบล็อก
อ๋อ
สุชาติใช่
อืม
กลับไปบล็อกสุชาติชมกลิ่น
กลับไปตีกันสุชาติไม่ให้กลับมา
อ๋อ
เฮ้ยกลับไปบล็อกไม่ให้กลับอ่ะ
อืม
แล้วไงอ่ะ
อ่า
ทีเนี้ย
ครับ
สุชาติก็ไม่เหลือทางไปอ่ะก็ต้องไปอยู่กับเขานั่นแหละอยู่กับบิ๊กตู่ไป
เออ
อืมอืม
แล้วจะไปทางไหนอ่ะ
ฮะแต่ว่า
คือคือ คือจะมาพรรคฝ่ายค้านก็ไม่ได้นะนอกจากไม่รับกันแล้วนี่มันแบบอันนั้นมันคือเขาเขาก็อยู่กับทหารอยู่กับคุณประยุทธ์ประวิตรกันมาตลอดอยู่กับราบยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
ไม่ได้นโยบายไม่ตรงกันอัน อันนี้เขาต้านหกร้อยบาทด้วย
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ไม่มีทางเลยนะ
ฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมีชื่ออื่นซึ่งจะเข้ารวมไทยสร้างชาตินะครับในวันอังคารหน้านะ
ถอยไม่ได้นะ
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมตามรายงานข่าวในไทยรัฐออนไลน์เขาบอกว่าไตรรงค์สุวรรณคีรีแล้วก็ชัชวาลคงอุดมฮะคุณชัดเตาปูนนะ
อ่าอันนี้เป็นข่าวเต็มไปหมดแล้วว่าคุณชัชวาลเนี่ยจะลาออกจาก พรรคพลังท้องถิ่นไทย
อืม
ใช่ไหมแต่ไม่ยุบพรรค พลังท้องถิ่นไทยนี่คุณโกวิทพงงามก็ทำไป
อ่า
แล้วก็ไม่มีการยุบรวมแต่ก็มันก็คงคล้ายๆพรรคกล้ามั้ง
ฮะ ก็คือ
คือก่อนหน้านี้คุณชื่นชอบคงอุดมเนี่ยก็ลาออกจากพลังประชารัฐมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติก่อนแล้วไม่ใช่เรื่องน่าแปลก
อ่าฮะ อ๋อ
นอกจากอันนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นคนดีทั้งนั้นเลย
ก็คือคุณชัชวาลจะตามมาตาม
ที่มาร่วมที่ร่วมมือกัน
ตามมาที่รวมไทยสร้างชาติ
เอ่อหลังจากเสหิก็เป็นคุณชัชวาลคงอุดม
อ่า
อืม
ระดับเก่าๆเก่าๆมีประสบการณ์ทั้งนั้น
ก็ เก๋าๆ เทา
อืม
อ้าว
ๆเทาไงคือบิ๊กตู่
เทา เทาเนี่ยไม่ใช่ใน
แก
เฮ้ย
แง่ลบกว้าง
ไม่ไม่ได้แง่
เฮ้ยแต่
ขวาง
ลบไม่ได้
แต่
กว้างขวาง
แง่ลบทำงาน
คุณชัตบุญแกก็เป็นคนที่ใจถึงไง
ต้องต้องชี้แจงตลอดเวลา
จริงอันนี้คือคนใจถึงแล้วใจ ใจกว้าง
อ่า